สวัสดีครับ พ่อใหญ่หำหมอลำเก่า เว้าจาภาษาอีสานกับพี่กับน้อง ในช่องพ่อใหญ่หำฟ้อนอ้อมโพน Channel คือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาพี่พาน้อง ไปย่างเบิ่งย่านชุมชนถนนคนเดิน เมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจาน พี่น้องบางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เมืองบากูคือหยัง เมืองบากูเป็นเมืองหลวงของประเทศอาเซอร์ไบจานครับ ย่านชุมชนถนนคนเดินตรงนั้นสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และก็ย่างชมวิวนะครับ ตามสถานที่ท่องเที่ยวหม่องนั้น ถ้าพี่น้องพร้อมแล้ว ไปนำกันเลยครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ผมกำลังมาฮอดแล้วครับ ถนนคนเดินสิอยู่ด้านหลังของผมนะครับ ไปจนสุดถนนคนเดินเลยครับ มื้อนี้ไปนำกันครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศตอนหัวค่ำ คนก็ยังบ่หลายดอกครับ กำลังทยอยมา ยามกลางเว็นนี่สิเงียบเหงา บ่ค่อยครึกครื้นปานใดครับ Mountain Square ถนนคนเดินของเมืองบากู ประเทศอาเซอร์ไบจานครับพี่น้อง สวยงามอยู่ครับ ยามกลางเว็นก็ได้ แต่ว่ายามกลางคืน ถ้าเบิ่งพร้อมกันครับ ผมก็เบิ่งไปพร้อมๆ กันครับพี่น้อง นี่สิเป็นร้านกาแฟ ร้านน้ำชากาแฟ ช่วงนี้เขาบ่ให้ขายเหล้าขายเบียร์ครับ ครับ ย่านนี้สิเป็นร้านค้านะครับ ขายเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าแฟชั่น ส่วนมากอาเซอร์ไบจานนะครับ เมืองบากูนี่ ร้านสำหรับผู้หญิงสิหลายกว่าร้านสำหรับผู้ชาย สิเป็นร้านน้ำหอม ร้านกระเป๋านะครับ แล้วก็ร้านเสื้อผ้าแฟชั่นของผู้หญิงนะครับ สิหลาย ส่วนของผู้ชายสิน้อยครับ ก็บ่รู้เป็นหยังคือกันนะครับ นี่คือย่านถนนคนเดินนะครับ ร้านค้าสิเป็นแบบนี้ เป็นช็อปเป็นช็อปไป แต่ค่าเช่าก็สิแพงอยู่คิดว่าเนาะ มาเบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ร้านขายเครื่องเทศ ขายของหวานนะครับ ขายหมวกนะครับ หลายอยู่ครับ สิยาวไปพุ้นละครับ ลอดอุโมงค์ไป ไปเรื่อยๆ นำกันครับพี่น้อง ไปจนค่ำพุ้นละเฮามื้อนี้ เฮากำลังย่างเข้าไปถนนคนเดิน Mountain Square ครับ ชื่อถนนนี้ เป็นถนนที่เก่าแก่หลายปีแล้วครับ เป็นเกือบ 100 ปีแล้วมั้ง ตั้งแต่ก่อนก็ยังบ่ทันได้สวยงามปานนี้นะครับ บ่ได้ตกแต่ง แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าก็ตกแต่งไปเรื่อยๆ จนมาฮอดซุมื้อนี้ก็งามครับ สวยงามนะครับ เชฟแจ็คพานำเที่ยวครับมื้อนี้ วันหยุด ให้ผู้เชี่ยวชาญ ถามเชฟแจ็คก่อน เชฟแจ็ค How long you stay in Baku?
I'm last 20 years I'm staying in Baku.
Oh.
It's nice, beautiful place. You can enjoy here. It's very good people here. They like you.
Okay.
You love these people. They are very polite and friendly.
Oh, so long time you stay here?
Nice.
<laughs> Thank you, thank you very much. ครับ ตอนนี้เชฟแจ็คกำลังนำไปถนนที่สิไป Where Hard Rock Cafe.
Hard Rock Cafe.
Hard Rock Cafe. โอ้ Hard Rock. สาวๆ สาวๆ อาเซอร์ใบจาน โอ้ย ส่ำพ่อเชฟแจ็คบ่อยากเมือบ้าน <laughs> งามครับ งาม ผู้สาว งาม
From here, the old city. Old Baku.
Old Baku.
Yeah, old city is here.
อ๋อ เป็นเมืองเก่า เมืองเก่าของบากู ตอนนี้ตกแต่งเป็นร้านกาแฟ นี่เป็นฮาร์ดร็อกอยู่ทางหน้า เป็นร้านขายเฮา บ้านเฮา
Chestnut. Chestnut.
Chestnut.
Yeah, yeah. Chestnut. This all chestnut.
อยู่ทางใต้
For this one, this one. This is the chestnut. Yeah. This is the chestnut, all the things he preparing. This guy. Ad nedir? Balaga. His name is Balaga. He's making this, all these things.
ตอนนี้เฮากำลังย่างไปเรื่อยๆ ครับ ย่างยาวไปเรื่อยๆ เพราะว่ามัน โอ้ ส่วนที่สุดก็ไกลเติบอยู่ครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ร้านขายของที่ระลึก ขายของเล่นเด็กน้อย ถ้าพี่น้องเบิ่งแล้ว ผมขอคำแนะนำ ขอคำติชมจากพี่จากน้องแหน่เด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำแหน่ ถ้ามีคำแนะนำ มีคำติชมหม่องใดที่มันบ่ดี ผมฝากพี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้ให้ผมนะครับ เพราะว่าผมสิได้นำไปปรับปรุงแก้ไข เพื่อสิเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆ สำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าคลิปในค่อยว่ากัน สวัสดีครับ